สวัสดีค่ะพบกับเซลล์แพร Suzuki APY นะคะแพรจะมารีวิวนะคะก่อนส่งมอบคันนี้คือรุ่น Celerio รุ่น GX นะคะรุ่นท็อปคันนี้แบบเดิมๆเลย คันนี้นะคะเป็นของคุณฝนนะคะคุณฝนใน request มาเลยว่า ต้องการดอกเบี้ยที่ถูกที่สุดเพราะว่าคุณฝนเนี่ยค่อนข้างจะมีการวางแผนในเรื่องของค่าใช้จ่ายเรื่องของเงินเนี่ยค่อนข้างจะเดี๋ยวรอบคอบมากๆนะคันนี้บอกเลยว่าโหดอกเบี้ยทั้งหมดอะไฟแนนซ์ร้องไห้อะดอกเบี้ยคือแบบ 25,000ตลอดสัญญานะคะซึ่งจริงๆอะคือ rate เนี่ยจะไม่รับคือนี่แพทต้องแบบไปขอร้องไฟแนนซ์ว่าเอ้ยคือลูกค้าเนี่ยเป็นคนที่แบบค่อนข้างจะวางแผนแล้วก็ละเอียดในเรื่องนี้มากๆเลยอะไรอย่างนี้ก็เลยแบบคุกเข่าขอร้องนะเขาเลยบอกอ่ะก็ได้เคสนี้เป็นเคสที่ดีมากๆคุณฝนเนี่ยเป็นพนักงานประจำนะรับเงินเดือนผ่านบัญชีคุณฝนเนี่ยดาวน์ที่ 25% นะคะผ่อนที่ 4 ปีนะคะเป็นการจ่ายแบบ begin นะคะแบบ begin หมายความว่าลูกค้าต้องจ่ายต้นงวดนะคะวันที่รับรถเลยคันนี้ยอดผ่อนอยู่ที่เดือนละ 6,700 กว่าบาทเท่านั้นนะคะผ่อน 4 ปีนะคะ นี่เลยคันนี้บอกเลยว่าคุณฝนเนี่ยเน้นการใช้งานซะส่วนมากคุณบอกว่าเน้นเดิมๆเน้นใช้งานรุ่นท็อปนี่แหละสวยสุดๆแล้วนะเดิมๆหน้าตาจะเป็นแบบนี้เลย นะคะ เนี่ยนี่คือแบบ clean clean ติดแค่ฟิล์ม นะแล้วก็ติดกล้องบันทึกหน้ารถแล้วกล้องถอยแค่นั้นเองนี่ภายในก็แบบ clean clean นะเบาะผ้านะคะ เดิมๆของเขาเพราะ ลูกค้าหลายท่านถามแพรว่าคุณแพรวรุ่นท็อปไม่มีเบาะหนังหรอรุ่นท็อปนะคะจะเป็นรุ่นไหนก็ตาม GA หรือว่ารุ่นท็อปเนี่ยทุกรุ่นจะเป็นเบาะผ้าเหมือนกันหมดนะคะแต่ตัวท็อปเนี่ยเขาจะมีจอมาให้นะคะเป็นจอแท้ที่ติดตั้งกับทางโรงงานของ Suzuki เลยแต่ทางเรานะคะได้ติดตั้งนะคะกล้องถอยเข้าไปเพราะว่าหลายท่านคิดแล้วว่ามีจอต้องมีกล้องถอยแน่ๆเลยคุณแพรวนะคะคือเขายังไม่มีกล้องถอยมาให้แต่แพรเนี่ยสามารถทำตัวกล้องถอยเนี่ยที่สามารถเชื่อมกับจอแท้ได้เลยอะความโดดเด่นของตัวท็อปอีกหนึ่งสิ่งนะก็จะเป็นในเรื่องของเบาะที่เราสามารถแบ่งพับได้นะคะเพราะว่าหลายๆท่านเนี่ยก็จะถามว่าคุณแพรตัดสินใจยังไงจะรุ่นไหนดีจะเป็น GL หรือว่าเอาเป็น GXD นะคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งการ ประกอบการตัดสินใจแล้วกันนะคะอ่ะแพรเอานี้ก่อน ถ้าเรามีเพื่อนบ้างนะคะหรือว่า ใช้เบาะหลังบ้างแล้วก็ขนของบ้างอะไรอย่างเงี้ยแพรว่ารุ่นท็อปก็เป็นหนึ่งรุ่นที่ตอบโจทย์นะเพราะว่าเบาะเขาเนี่ยเราสามารถแบ่งพับแบบนี้ได้นะคะ คืออีกฝั่งนึงเนี่ย คนนั่งอีกครึ่งนึงเนี่ยเราสามารถวาง สัมภาระเนาะหรือวางสิ่งของได้นะคะ หรือว่าแบบว่าถ้าเราแบบไม่ได้วางของไม่มีคนนั่งอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถพับราบได้เหมือนกัน เพราะว่ารุ่น GL เนี่ยคือจะเป็นเบาะด้านหลังเนี่ยพับได้เหมือนกันค่ะทุกรุ่นพับได้หมดนะคะแต่รุ่น GA หรือว่า GL เนี่ยถ้าพับเนี่ยลูกค้าต้องพับราบแบบนี้ไปทีเดียว ไม่สามารถแบ่งพับครึ่งแบบนี้ได้นี่คือหนึ่งข้อที่โดดเด่นที่ลูกค้าตัดสินใจซื้อรุ่นท็อปรุ่น GX นั่นเองนะคะราคา 399,900 บาทนะคะก็จะเป็นในส่วนของล้อแม็กแล้วก็จอเนี่ยเป็นหนึ่งสิ่งที่แตกต่าง ของรุ่น Celerio นะคะก่อนที่ลูกค้าตัดสินใจเนี่ยก็ลองเลือกดูว่า ความแตกต่างเนี้ย เราชอบไหมคุ้มค่ากับเงินที่เราจะจ่ายไหมนะบางคนรู้สึกว่าเน้นแค่ขับอะไรเงี้ยเอาเบาะพับทีเดียวไปเลยก็ได้อะไรก็เป็นรุ่น GL ก็ได้แต่บางคนรู้สึกว่าโอเคเผื่อมีเพื่อนมานั่งบ้างเก็บของบ้าง GX ก็ตอบโจทย์นะเพราะเขามีจอมาให้แล้วก็เป็นล้อแม็กด้วย เนี่ยนี่ก็คือ clean เนี่ย อันนี้คือไม่ต้องแต่งอะไรเลยนะไม่แต่งอะไรเลยแล้วติดตั้งก็ กล้องนะคะกล้องถอยหลังเข้าไปแบบนี้นะคะตัวนี้กล้องเนี่ยมันจะเชื่อมกับจอแท้เดี๋ยวแพรจะโชว์ให้ดู นะ ตัวนี้นะคะเราก็มีเซตโปรโมชั่นติดตั้งขายเหมือนกันสามารถดูจอแท้ราคาอยู่ที่ 2,500 บาทนะคะ ก็คือได้เซ็นเซอร์ด้วย ได้3อย่างเอ้ยได้2อย่างก็คือได้เซ็นเซอร์แล้วก็ได้กล้องถอยที่ต่อจอแท้นะคะ แต่ถ้าจองเดือนนี้แพรลดอีก500จาก 2,000 บาท เฉพาะเดือนนี้นะคะ เดี๋ยวแพรจะสาธิตกล้องถอย ให้ดู นะคะเมื่อเราสตาร์ทรถนะคะ ตัวรุ่นท็อปเนี่ยตัวจอก็จะติดขึ้นมาเป็นโลโก้ซูซูกิแบบนี้บางคนขึ้นช้านะคะอันนี้บางคนอาจจะไม่ได้ขับรถหรือคันนี้ไม่ได้สตาร์ทบ่อยๆอย่างเงี้ยก็อาจจะขึ้น delay นิดนึงนะไม่ต้องตกใจนะมาเข้ามาก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้ตัวจอเนี่ยก็รองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะคะมา เมื่อเราใส่เกียร์ถอยเห็นไหมคะก็จะขึ้น เส้นกะระยะนะคะเส้นแดงสีแดงสีเหลืองสีเขียวแล้วก็สีน้ำเงินนั่นเองก็เป็นกะระยะแล้วก็คันนี้ติดเซ็นเซอร์เพิ่มด้วยก็จะเพิ่ม ความปลอดภัยและความมั่นใจในการถอยยิ่งขึ้นนะคะนี่คือบอกเลยว่าจอแท้จากโรงงานกล้องติดตั้งผ่านจอแท้สเปคโรงงานเลย นี่นะคะ มานี้เลย แอร์ก็คือเย็นฉ่ำตัวจอเนี่ยจะฟัง FM ก็ได้นะหรือว่าเรามีสายชาร์จที่อยากดู map นะคะรองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะคะสามารถแบบรับสายวางสายเนี่ย จากตัวหน้าจอได้แล้วก็สามารถทุกอย่างจะมีเหมือนลำโพง speaker เนี่ยอยู่เราสามารถขับรถแล้วก็สามารถพูดคุยได้เลยคุยแบบฮัลโหลอะไรอย่างนี้ได้เลยนะคะ อย่างนี้เลย นี่ค่ะความเด่นของตัวท็อปคันนี้คือคุณฝนเนี่ยเน้นแค่ใช้งาน pure ๆก็คือความปลอดภัยก็คือกล้องถอยเซ็นเซอร์แล้วก็กล้องบันทึกหน้ารถแค่นั้นเอง เน้นใช้งาน clean ๆแบบนี้หลายคนบอกว่าเฮ้ยคุณแพรมันจะพังง่ายไหมนู่นนี่นั่นถ้าบอกตรงเลยนะว่า คือฟังก์ชันมันไม่ได้หวือหวาก็ไม่รู้ว่าอะไรจะมาพังนะคะแพรขายมายังไม่เคยมีปัญหาว่าเฮ้ยคุณแพร เรียกรถยกให้หน่อยหรือมันมีปัญหาอะไรอย่างนี้ยังไม่เคยมีจริงๆอันนี้สาบานได้เลยยังไม่เคยมีปัญหา แต่ถ้าลูกค้าหารถใช้งานเน้นการใช้งานระยะแบบ ยาวๆนะคะก็ แพรแนะนำเลยนะคะ ก็เน้นใช้งานยาวๆเนาะก็100,000โล200,000โลเนี่ยขับไปเลย แต่แค่ลูกค้าเนี่ยต้องไปเข้าเช็คระยะหาตามกำหนดที่ทางศูนย์บริการเนี่ยโทรแจ้งเช่นโอเค1,000โลนะคุณลูกค้าเข้ามาเช็คหน่อยอะไร หรือว่า10,000โล20,000โล30,000โลนะพยายามเข้ามาตรงตามที่ทางศูนย์บริการเราแจ้งเนาะจะได้การดูแล แล้วก็ใช้งานยาวๆไป นี่ประมาณนี้เลยสำหรับใครนะคะ ที่ หารถใช้งานนะ แบบว่า ราคาที่น่ารักจับต้องได้ ยอดผ่อนสบายๆนะ หรือว่าโปรโมชั่นประมาณไหนนะคะ ก็ทักมาหาเซลล์แพรได้เลย อยากได้เงื่อนไขแบบคันนี้คุณฝนนะ แค่เครดิตดีรับเงื่อนไขได้ สามารถผ่อนระยะสั้นได้ รับเงินผ่อนบัญชีจ่ายบีกินได้ก็สามารถรับเงื่อนไขแบบคันนี้ไปเลยนะคะเหมือนของคุณฝนนั่นเองหรือว่าใครรู้สึกว่าอยากแต่งหรือว่าอยากเห็นข้อมูลเพิ่มเติม หรือว่าอยากปรึกษาเคสนะคะอยากได้แบบไหนก็ทักมาพูดกับเซลล์แพรได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นรุ่น G กับ K กระปุก GA GL หรือว่า GX ก็ทักมาพูดคุยกันนะคะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวแพรขออนุญาตไปดูแลลูกค้าต่อก่อนนะคะ สนใจก็โทรหาแพรนะคะ 091-765-7786 นะ บริการส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยนะคะก็ทักมาโทรมาพูดคุยปรึกษาเคสกันก่อนได้ค่ะสวัสดีค่ะ